ปิยบุตรพูดถึงก้าวไกล
ก็มีความเห็นว่า
การทำหน้าที่ฝ่ายค้านตอนนี้ฮะ
วิธีการที่พรรคก้าวไกลจะทำตัวเป็นฝ่ายค้านรอบนี้เพื่อจะทำให้ประชาชนไม่เบื่อนะผมอยากให้ถอดวิธีคิดว่าเศรษฐาคือประยุทธ์ออกไปก่อนวิพากษ์วิจารณ์ไปว่าทำไมคุณใช้วาทศิลป์ตอดเล็กตอดน้อยมีคำคมมีอะไรเต็มแล้วก็มีการกระแทกแรงๆบ่อยๆผมก็มานั่งวิเคราะห์ดีดคิดดีดลูกคิดคำนวณไปคำนวณมาผมก็มีความตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่าสสหลายคนยังคิดว่านี่เป็นรัฐบาลประยุทธ์อยู่
ยังชินอยู่เหรอคะอาจารย์
ก็เลยค้านในยังค้านในสไตล์แบบสมัยประยุทธ์อยู่เพราะเวลาตอนคุณค้านสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณกระแทกแรงๆคุณมีคำบาดเฉือนกันไปกันมาเนี่ยคนดูทางบ้านเฮ้สะใจชอบถูกไหมครับแต่รอบนี้นายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐา ทวีสินนะครับไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชาคุณเศรษฐาคือคุณเศรษฐาไม่ใช่คุณประยุทธ์ดังนั้นเวลาคุณค้านคุณเศรษฐาคุณใช้ลีลาเหมือนตอนคุณค้านคุณประยุทธ์เนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้แต้มนะ
การคุกคามทางเพศเนาะของสสท่านหนึ่งที่ประชาธิปัตย์อ่ะแล้วก็จะมีกลุ่มเนี้ยเยาวชน3นิ้วเนี่ยเขาตั้งตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นกลุ่มเพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพของผู้หญิง <laughs> จู่ๆก็หายหน้าหายตาเป็นเต้นลุยไฟอยู่หน้าพรรคประชาธิปัตย์
ที่บอกเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยนะปรากฏว่าแอดมินค่ะโพสต์บอกว่าก้าวช้าว่ะเรื่องอะไรบ้าง <laughs> อ้าวจะสิ้นปีแล้วยังไม่ยื่นหลักฐานหุ้นสื่อเลยเนี่ย
เอาช้า หายไปไหนเนี่ยไปเมืองนอกอ่ะ
แล้วก็มีอีกคนจะสิ้นเดือนแล้วยังสอบสสหื่นไม่เสร็จเลย
ฮะ <laughs> ไอติมนะ
ค่ะ
แอดมินบอกว่าก้าวช้าว่ะใช่ไหม
ช้ามากค่ะ
ส่วนปิยบุตรแสงกนกกุลฮะล่าสุดมีคลิปใน TikTok ที่เจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมติชน
ผมก็เรียนอีกครั้งด้วย
ค่ะ
นะ
ความปรารถนาดี
ปิยบุตรพูดถึงก้าวไกล
ผมก็มีความเห็นว่า
การทำหน้าที่ฝ่ายค้านตอนนี้ฮะ
วิธีการที่ ก้าวไกลจะ ทำตัวเป็นฝ่ายค้าน
นะ มองยังไงฮะ
เพื่อจะทำให้ประชาชนไม่เบื่อนะ ทางพรรคก้าวไกลเองผมก็เรียนอีกครั้งด้วยความปรารถนาดีนะครับว่าผมเนี่ยก็มีความเห็นว่าวิธีการที่พรรคก้าวไกลจะทำตัวเป็นฝ่ายค้านรอบนี้เพื่อจะทำให้ประชาชนไม่เบื่อนะ ผมอยากให้ถอดวิธีคิดว่าเศรษฐาคือประยุทธ์ออกไปก่อน
อ๋อค่ะอาจารย์ อยากให้ถอด
คือ ผมดูติด คือผมเนี่ยเห็นตั้งแต่ตอนแถลงนโยบายคุณเอื้อยเห็นการแถลงนโยบาย
ค่ะ
ผมก็ดูรู้สึกเอ๊ะวิพากษ์วิจารณ์ไปว่าทำไมคุณใช้วาทศิลป์ตอดเล็กตอดน้อยมีคำคมมีอะไรเต็มแล้วก็มีการกระแทกแรงๆบ่อยๆใช่ไหมครับผมก็มานั่งวิเคราะห์ดีดคิดดีดลูกคิดคำนวณไปคำนวณมาผมก็มีความตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่าสสหลายคนยังคิดว่านี่เป็นรัฐบาลประยุทธ์อยู่
ยังชินอยู่เหรอคะอาจารย์
ก็เลยค้านใน ยังค้านในสไตล์แบบสมัยประยุทธ์อยู่ เพราะเวลาตอนคุณค้านสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณกระแทกแรงๆคุณมีคำบาดเฉือนกันไปกันมาเนี่ยคนดูทางบ้านเฮ้สะใจชอบถูกไหมครับ แต่รอบนี้นายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐา ทวีสินนะครับ ไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชาแม้คุณจะพยายามบอกว่าคุณเอาส่วนประกอบของรัฐบาลประยุทธ์มาผสมเข้าไปก็ตามบางท่านบอกเป็นส่วนต่อขยายของรัฐบาลประยุทธ์ก็ตามแต่ตัวนายกรัฐมนตรีมันคนละคนกันอันนี้ต้องยอมรับข้อเท็จจริง คุณเศรษฐาคือคุณเศรษฐาไม่ใช่คุณประยุทธ์ดังนั้นเวลาคุณค้านคุณเศรษฐาคุณใช้ลีลาเหมือนตอนคุณค้านคุณประยุทธ์เนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้แต้มนะ
ค่ะ
เพราะคนจำนวนไม่น้อยเขาก็ต้องคิดว่าตัวคุณเศรษฐาน่ะเอาละมาบ่อเกิดของรัฐบาลเป็นยังไงทุกคนทราบกันดี แต่อย่างน้อยเขาไม่ใช่พลเอกประยุทธ์แน่ๆอย่างน้อยเขาก็มากติกาจากการโหวตในสภา
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะเขาไม่ได้มาจากการรัฐประหารและสืบทอดอำนาจ แม้เขาจะมีส่วนประกอบของรัฐบาลเดิมอยู่บ้าง ส่วนใหญ่ด้วยอะแต่ว่าในท้ายที่สุดคืออะไรล่ะ เขาก็มาตามกระบวนการโหวตกันในสภา เขาก็มาตามกระบวนการของการตั้งรัฐบาลผสมในแบบของเขาและตัวนายกรัฐมนตรีก็ไม่ใช่คุณประยุทธ์ ดังนั้นผมอยากเชิญชวนว่าสสพรรคไกลเวลาคิดเนี่ย นะครับ อภิปรายตัวรัฐบาลเนี่ย ต้องพยายามถอดอันนี้ทิ้งก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคุณติดลีลาเดิมๆพอคุณติดลีลาเดิมๆถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์คนอาจจะปรบมือเชียร์แต่พอเป็นคุณเศรษฐาอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นมันชักจะเกินไปไหม
แต่ว่าทีนี้ถ้ากลับมาฝั่งของก้าวไกลนะสิคะอาจารย์อันนี้ว่ากันตามตรง
นี่เป็นไงล่ะ
ขาลงหรือเปล่า
พูดถึงก้าวไกลเต็มๆ
นี่คือคุณปิยบุตรแสงกนกกุลอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่
เกี่ยวกับ หลายคนอาจจะต้องประเมินว่าเอ๊ะเรากว่าจะครบ4
ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์การวางบทบาทการทำหน้าที่ฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกล
ปีเนี่ยจะ ข่าวเช้าอะไรแบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่าแล้วส่วนหนึ่งอาจารย์ก็เขียนลงไป
อืม
ใช่ไหม
ในเพจของอาจารย์บางส่วนโดยเฉพาะประเด็น
เหมือนกับ กำลังแสดงท่าทีเหมือนยุค พลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกอยู่
อืม
ซึ่งอันนี้ผิดคุณปิยบุตรบอกนะ
ค่ะ
คุณปิยบุตรคนเดียวกันกับที่เคยบอกว่าจะไม่วิจารณ์ก้าวไกลอีกแล้วเนี่ย
แต่นี่พูดเต็มๆเลยค่ะ
นี่เต็มๆเลยฮะเต็มตีนอะ <laughs> นะยังวางบทบาทประดิษฐ์วาทกรรม
เออ
นี่
ใช่
นะหลวงประดิษฐ์โวหารกล่าว
หลวงประดิษฐ์วาทกรรม
หลวงประดิษฐ์วาทกรรมใช่ไหมเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลเองเนี่ยฟังพี่
เออใช่ หลวงประดิษฐ์
<laughs> ฟังพี่เขาบ้างไม่งั้นเดี๋ยวพี่ก็จะมาออกมาเรื่อยๆนะ คือถ้าจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
ที่มีคุณภาพจริงต้องค้านด้วยข้อมูล
อืม
นำเสนอข้อมูลหลักฐาน
ค่ะ
ไม่ใช่การประดิษฐ์วาทกรรม แล้วไม่ใช่การไปโหน
อืม
ม็อบเด็ก การเคลื่อนไหวอีเวนต์
ค่ะ
นะ บอกว่า ไม่ได้ล้มเจ้านะแต่ไปสนับสนุนคนที่ดำเนินคดี
อืม ค่ะ
112ที่ยังเคลื่อนไหวอยู่อย่างเงี้ย
อา
นะ บอกว่าเราจะมาเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศสังคมจะดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแต่สุดท้ายยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องไม่กี่ประเด็นนะ
ค่ะ
โจมตีนะอ้าวยุบกรมนอย่างนี้แก้112อย่างนี้นะ
อืม
เรื่องการแก้ปัญหาความยากจนต่างๆนานา
ค่ะ
ทำไมไม่ไปเน้นเรื่องพวกนั้น รวมไปถึงเรื่อง คุณทักษิณที่ชั้น
อืม
14ก็ไม่เคยมีการไปแตะแบบตรงๆแบบจังๆเลย
ค่ะเพราะว่า
มันคืออะไรกันแน่
เจ้าตัวก็พูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องชนชั้นอยู่นะพรรคนี้นะคะ
ครับ นะ
ค่ะ
พูดถึงพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.เปิดเผยความคืบหน้าการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายก
เราก็เลย
และรัฐมนตรี
จะ
มีสองส่วนนะฮะส่วนที่หนึ่งก็คือ
ดำเนินการ
อดีตรัฐมนตรีในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์
นะครับ
ยื่นกรณีพ้นจากตำแหน่ง
ค่ะ
ทางด้านผู้เสียหาย
อีกอันหนึ่งก็คือรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบัน
ทาง
ยื่นกรณีเข้าดำรงตำแหน่งใหม่
อืม
ครับผม
ซึ่งมันจะมีข้อยกเว้นอยู่คนไหนที่
ท่าน
ดำรงตำแหน่ง
โทจิรภพ
เดิม
เดช
นะต่อ
ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ในเวลาไม่เกิน
หมาย
1 เดือนหลังจากที่พ้นจากตำแหน่ง ก็ไม่ต้องยื่นใหม่ อันนั้นเป็นข้อยกเว้นเดิม
ค่ะ
นะปปช.อัปเดตเมื่อวานนี้ คนที่ยื่นแล้ว ในรัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์คือ
อืม
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ยื่นแล้ว
ค่ะ
นายวิษณุเครืองามอดีตรอง นายกยื่นแล้ว
ค่ะ
นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์ยื่นแล้วครับ นี่คือตัวอย่างที่ยื่นแล้ว14คน
อืม
นายกกับรัฐมนตรีในยุคลุงตู่ยื่นแล้ว14คน ยังไม่ยื่น12แล้วมีได้รับการยกเว้น เพราะว่าเข้ามาเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ด้วย
ค่ะ
ก็ใช้อันที่เคยยื่นเอาไว้นั่นแหละ
ก่อนรับตำแหน่ง ค่ะ
สามารถที่จะใช้อันเดิมได้
อืม
นะแต่ถ้าจะยื่นเพื่อแสดงไว้เป็นหลักฐาน ก็ได้
ค่ะ
นะ ก็ยังมีคนที่ได้อานิสงส์นี้อยู่นะ ทั้งหมดเนี่ย15 ราย เห็นไหมแต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ลุงตู่ยื่นแล้วครับ แล้วลุงตู่ ไม่ได้ดำรงตำแหน่งในรัฐบาลปัจจุบันแล้วมันเกิน30 วันแล้ว ก็ อยู่ในข่ายที่ต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินหลังจากนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เคยไปปั่นไปโจมตี ว่าเผด็จการมันไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินตรวจสอบมันไม่ได้
อืม
แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีวิธีมันไม่ยื่นไม่เปิดเผยหรอก
อา
จำได้ไหม
จำได้
ที่ไปปั่นกันหนักๆตอนโน้นน่ะ เป็นความเท็จทั้งหมด TOP NEWS เราก็เคยให้ข้อมูลไปแล้วว่ามันมีข้อกฎหมายที่ระบุในรัฐธรรมนูญนะว่า
ค่ะ
คนที่เป็นนายก เดิม
อืม
แล้วดำรงตำแหน่งนายกอีกหรือเป็นรัฐมนตรีอีกเนี่ย
ค่ะ
ให้ใช้อันเดิมไม่ต้องยื่นใหม่พลเอกประยุทธ์ก็เลยยื่น ตอนที่เข้าดำรงตำแหน่งนายกเมื่อปี 57 แล้ว พอพ้นจากตำแหน่งแล้วก็จะมาเป็นนายกหลังการเลือกตั้งปี 62 ก็เลยไม่ได้ยื่นและเปิดเผย
ค่ะ อืม
เพราะเป็นข้อยกเว้นตามกฎหมาย แต่กระนั้นลุงตู่ก็ยังยื่น ไว้เป็นหลักฐานกับปปช.
แล้วพอพ้นจากตำแหน่งนายก ในคราวนี้
อย่างเป็นทางการ
ก็เลยยื่นอย่างเป็นทางการและจะเปิดเผยเพราะฉะนั้นสามารถตรวจสอบได้หลังจากนี้คือตอนยื่นปี57แล้วก็ตอนยื่นใหม่ปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะ
ว่าทรัพย์สินลุงตู่เพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไร ส่วนนี้คือรายการทรัพย์สินที่พลเอกประยุทธ์ยื่นไว้ นะปี 2557 นี่ด้านบนจะเห็นนะฮะ ยื่นปี
ค่ะ
57ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นไหมฮะ รวม นะรายการทรัพย์สิน100นะ100เท่าไหร่เนี่ย188 128 ล้าน128 ล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าดูข้างในฮะ เข้าไปดูข้างในเลยนะก็จะมีบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สิน นะ ก็ของคู่สมรสด้วยนะฮะ
อืม
มีอะไรบ้างนะก็มีทั้งประวัติการทำงานนะแล้วก็มีรายการทรัพย์สินที่แจ้ง นี่เป็นอะไรบ้างใน128ล้านเนี่ย นะฮะ เห็นไหมฮะแล้วยังมีการแจ้งด้วย นะว่ามีเงินนะที่ได้มาจากการขาย ที่ดิน ของบิดานะแล้วก็มอบให้เจ้าตัวยังไงบ้าง นะแล้วก็มอบให้ใครยังไงบ้างคือแจ้งเอาไว้หมดเลยฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะที่ลุงตู่นี่แจ้งเอาไว้ แล้วเป็นเงินในบัญชีเงินฝากกี่บัญชีบัญชีไหนบ้างมีรายการทรัพย์สินอะไรบ้าง เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น ที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์ถูกตรวจสอบไม่ได้นี่ไม่จริงนะแม้กระทั่งที่ดิน มีที่ดินที่ชะอำ นะที่สันป่าตองเชียงใหม่ด้วยมีที่สันป่าตองด้วยเหรอฮะ นี่ที่เดียวกับน้องมีนานะเนี่ยอยู่ที่สันป่าตองเชียงใหม่ก็มีนะ แล้วก็มี รายการทรัพย์สินอื่นๆนะ นี่มีทรัพย์สินมีเครื่องประดับมีนาฬิกามีอาวุธปืนนะปืนข้าวกระบอกอะนะเพราะฉะนั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถูกตรวจสอบได้ แล้วตามรายการทรัพย์สินที่แจ้งไว้เดิมเนี่ย นะแจ้งไว้เมื่อปี 57 ระบุว่ามีทรัพย์สินรวมเนี่ยนะฮะ128 ล้านบาท นะแล้วก็มีมรดก600 ล้านแล้วก็ไปแบ่งใครยังไงแจ้งไว้หมด ทีนี้ประเด็นที่ต้องตามหลังจากนี้คือ ไอ้เมื่อสักครู่นี้คือปี 57 นะทั้งหมดนี้นะ อันยื่นใหม่เนี่ยพลเอกประยุทธ์แจ้งว่ามีทรัพย์สินหนี้สินเท่าไหร่ทีนี้
อืมเพิ่มขึ้นหรือลดลง
เพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่นะแล้วจะมีรายการไหนที่ชี้แจงอธิบายอย่างไรใช่ไหมสมมุติว่าเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
นะเพราะว่ามีเงินที่มาจากการขายที่ดินอะไรต่อมีอะไรเนี่ย เพิ่มขึ้น300 ล้านสมมุตินะก็มาจากไหนก็มีที่มาก็ชี้แจงได้
ค่ะ
ใช่ไหมรวมไปถึงจะมีอันอื่นหรือเปล่าหรือว่าจะลดผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็รอการเปิดเผยแต่ทั้งหมดเนี่ยมาสะท้อนให้เห็นว่าไอ้ที่ไปกล่าวหากดดันปลักปลำปั่นกระแสเพื่อออกมาขับไล่ว่าถูกตรวจสอบไม่ได้เป็นเท็จโดยสิ้นเชิง เนี่ยเมื่อความจริงมันปรากฏแล้วว่ายื่นแล้วล่าสุดรอแค่เปิดเผยเดี๋ยวเปิดเผยเมื่อไหร่ เราก็จะนำมารายงาน คาดว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพราะว่าหมดเวลาการยื่นเนี่ย4 พฤศจิกายน
ค่ะ
นะพอครบแล้วก็คงจะเปิดเผยพร้อมๆกันนะกับคนอื่นๆนะอันนี้คือบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของลุงตู่
อืม
ประเด็นเรื่องของการคุกคามทางเพศเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเมื่อวานนี้คือ30ตุลาคมเขาให้สัญญาไว้ว่าไม่เกินสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยจะรู้ผลการสอบสวนแน่นอนแต่มันก็ช้า
อืม
action ช้าเกินไปเมื่อวานนี้คณะกรรมการแล้วก็รวมไปถึงพรรคก้าวไกลใน Facebook Fanpage เขามีการแจ้งนะคะว่ามีการสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยสำหรับสส2คนที่ไปมีการประพฤติคุกคามทางเพศปรากฏว่าคณะกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีการพิจารณาแล้วเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีการนัดประชุมกรรมการบริหารพรรคร่วมกันกับสสของพรรคก้าวไกลเพื่อพิจารณาว่าคนที่ถูกร้องคนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดประพฤติผิดแบบนี้ผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้นะคะ1พฤศจิกายน 5 โมงเย็นเขาจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการแต่เพราะว่าการ take action ของพรรคก้าวไกลมันช้า
อืมฮึ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นที่เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลทุกครั้งถ้าจะเป็นไปเกี่ยวกับการกระทำความผิดฝ่าฝืนจริยธรรมฝ่าฝืนกฎหมายผิดข้อกฎหมายหรือจะเป็นคุกคามทางเพศหรือจะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายพรรคก้าวไกลจะ take action ช้าทุกครั้งก็ทำให้ภาคประชาชนเขาก็ต้องมีการขยับเพราะถ้าไม่ขยับโซเชียลไม่ไปสะกิดคุณก็จะไม่มีการกระเตื้องขึ้นมาว่าจะต้องไปตรวจสอบจริยธรรมสสภายในพรรคหรือไม่ยอมพูดถึงเรื่องแบบนี้เลยบิดไปเรื่อยไม่ยอมพูดถึงประเด็นเรื่องนี้วันนี้ประมาณสัก 10:30 น.นะคะจะมีกลุ่มทางด้านของ Facebook Fanpage ที่ชื่อว่าวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรแล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นคณะสีดาลุยไฟพี่ธีระจำสีดาลุยไฟได้ไหมคะสมัยที่
อ่า
มีการคุกคามทางเพศเนาะของสสท่านหนึ่งที่ประชาธิปัตย์อ่ะ
อืม
แล้วก็จะมีกลุ่มเนี้ยเยาวชน3นิ้วเนี่ยเขาตั้งตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นกลุ่มเพื่อ ปกป้องสิทธิเสรีภาพของผู้หญิง <laughs> จู่ๆก็หายหน้าหายตาเป็นเส้นลุยไฟอยู่หน้าพรรคประชาธิปัตย์และพอถึงพรรคก้าวไกลบ้างเนี่ยหายไม่เห็นแม้แต่หัวไม่เห็นแม้แต่เงาแม้แต่คนเดียววันนี้เขาก็จะมีกลุ่มที่เป็นแอดมิน
อืม
Facebook Fanpage วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรมีคุณป้าอยุธยานะมีกลุ่มของพี่รอยตู้สปปสเนี่ยเขาก็จะไปขยับเขยื้อนนี่แหละในเมื่อไม่มาใช่ไหมงั้นเดี๋ยวฉันก็จะไม่ทนฉันก็จะไปเองสีดาจะไม่ทน
ใช่ เขาจะไปแล้วนะ
กิจกรรมวันนี้ใช
ห่น้าตึกไทยซัมมิตแล้วก็ในเพจนี้เขาลงหนังสือที่เขาขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะ
ว่าไงคะ ใช่ใช่เขาบอกจะมีคุณสสก้าวไกลคือคุณบรรจามา
นี่นะฮะ แจ้งว่าขอเข้าทำกิจกรรมยื่นหนังสือให้กับพรรคก้าวไกลที่อาคารไทยซัมมิตถนนเพชรบุรี
ค่ะ
31 ตุลาคมนี้ ที่เป็นหนังสือ
ค่ะ
31 ตุลาคมนี้ 10:30 นถึงเที่ยง นะฮะก็จะมีผู้เข้าร่วมประมาณ50 ถึง 100 คน นี่เป็นหนังสือที่
ที่ลงนาม
เขาไปขออนุญาตมาจากทางสน.มักกะสัน
ค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเขียนชัดเจนเลยว่า
ใช่ ที่เป็นหนังสือครับ
กิจกรรมหน้าตึกไทยซัมมิตเนี่ยขออนุญาตแล้ว นะเดี๋ยวจะให้เห็นเพราะว่าเดี๋ยว
มันจะให้เห็นภาพที่เป็นหนังสือ
ค่ะ
เห็นไหม ดูลายกลุ่มเนี่ย
นี่อันนี้แต่ว่านี่ตอนแรกเนี่ยคือกลายเป็นว่ามันมีการพูดคุยกันอยู่ใน inbox แล้วก็ตอนแรกเขาจะไปที่ไทยซัมมิตใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเอ๊ะหรือว่าจะไปที่ทำการของพรรคก้าวไกลที่แถวแถวหัวหมากสุดท้ายก็ ขอทำเรื่องเรียบร้อยแล้วนี่คือหนังสืออย่างเป็นทางการ นี่คือหนังสืออย่างเป็นทางการที่ขอทำกิจกรรมหน้าตึกไทยซัมมิต 10:30
ใช่นี่นะฮะก็ กลุ่มนี้ที่เขาจะไปกันนะครับแล้วก็ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีกลุ่มนี้นะฮะ ที่จะไปหน้าตึกไทยซัมมิต
ค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่ง 10 โมงกลุ่มของคปท.จะไปที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อไปถามกับนายกเศรษฐาว่าทำไมถึงไม่สั่งการให้ส่งตัวทักษิณกลับไปที่กรมราชทัณฑ์ หลังจากที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจมาเป็นเดือน นี่นะ
ค่ะ
ไฮไลท์ก็คือจะชวนกันสวมถุงเท้าสีแดงหรือสีม่วง เพื่อเป็นการล้อเลียนการแต่งกายของคุณเศรษฐาด้วย
อ๋อ
นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคปท.
คปท.ค่ะ
จะไปสอบถามกับคุณเศรษฐาว่าตกลงเรื่องทักษิณเนี่ยทุกวันเนี่ยยังอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยจะเอายังไงกันแน่
แต่ไม่ค่อยเห็นคุณเศรษฐาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะ จริงๆหนูไม่ค่อยได้เห็นเลยเวลาแบบ
คุณเศรษฐาไม่พูด
ค่ะ
อุ๊งอิ๊งก็พูดน้อย
พูดน้อย
ก้าวไกลยิ่งเงียบเลย
ใช่
ไอ้คำว่าคนเท่ากันทุกคนเท่าเทียมคนเท่าเทียมกันเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่พูดแล้ว
<chuckles> พรรคก้าวไกลไม่พูดเลยอ่ะ
คุกเอาไว้ขังแต่เฉพาะคนจน คนเท่ากันคนเท่าเทียมกับกรณีของทักษิณก้าวไกลไม่พูดเลย
ค่ะ ไม่แตะเลยหรือว่าอะไรนะเรื่องของการปฏิบัติการของผู้ต้องขังอย่างเงี้ยหรือไปด่าว่ากระบวนการยุติธรรมไปด่าว่าราชทัณฑ์ด่าว่าศาลวันนี้ก้าวไกลไม่มีสักแอะเลย
ใช่
รวมไปถึงพวกกลุ่มเยาวชน3นิ้วด้วย
ใช่มันถึงคนเขาถึงตั้งข้อสังเกตกันว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย ไปคุยไปตกลงอะไรกันไว้หรือเปล่า
การละครอย่างแล้วเหรอคะ
ใช่ อย่างเพื่อไทยเองเนี่ย เรื่องของ รองอ๋องอ่ะ
ใช่
ที่ถูกขับออกมาจากพรรคแล้วก็ไปอยู่อีกพรรคหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ก็ไม่พูด
ก้าวไกลเพื่อไทยก็แทบไม่พูดเลยนะ
เลย
ไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่อะไรเลย
ค่ะ
ขณะเดียวกันก้าวไกลก็ไม่พูดถึงเรื่องทักษิณ ที่ไม่ยอมติดคุกแล้วไปอยู่ที่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจก้าวไกลก็ไม่พูดไม่แตะเลยเหมือนกัน
ใช่
เขาเลยตั้งข้อสังเกตไงว่าทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลเนี่ยคุณสองพรรคเนี่ยไปตกลงอะไรกัน จะไม่วิพากษ์วิจารณ์กันเองใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ใช่แค่เพื่อไทยหรือก้าวไกลการละครละมันเป็นเพื่อไทยก้าวไกลการละครไปด้วยกันทั้งคู่ไม่เห็นการขยับจริงๆนะอาจจะมีบ้างอะค่ะสสเพื่อไทยบางคนแบบมีแบบแซะบ้างเนี่ยแต่ไม่เคยขยับเป็นเรื่องเป็นราวไม่เคยฟ้องไม่เคยยื่นหนังสือไม่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึงคปท.เนี่ยแวบไปที่พี่ตั้มพิชิตชัยมงคลหน่อยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เอาไว้อันนี้ก็น่าสนใจคือวันนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของว่าสสหรือว่าคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวที่ไม่มีการตอบคำถามเรื่องนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าโรงพยาบาลตำรวจหรือราชทัณฑ์เองก็ตามเนี่ยยังไม่เคยออกมาตอบคำถามชัดๆเลยแสดงว่าหมายความว่าเรื่องของกระบวนการนี้ที่ทักษิณชินวัตรหรือว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรกลับมาแล้วไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแบบนี้เนี่ย มันเหมาะสมมันถูกต้องไหมคุณพิชิตชัยมงคลบอกว่า70วันความยุติธรรมล่องลอยคือ70วันที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณอ้างว่าป่วยและมานอนโรงพยาบาลตำรวจโดยที่ข้าราชการในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลยแบบนี้กำลังถูกอิทธิพลทางอำนาจการเมืองบีบบังคับให้ละเว้นการใช้ความยุติธรรม ถึงเวลาหรือยังที่ต้องถามนักการเมืองแล้วก็ให้นักการเมืองเหล่านี้รับผิดชอบจัดการโดยเฉพาะนายกเศรษฐาทวีสินคุณตั้มพิชิตพูดถึงว่านายกหุ่นเชิดเศรษฐาทวีสินด้วยซ้ำไป
อืม
คปท.จะไปแสดงจุดยืนให้รัฐบาลต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ให้มันถูกต้องตามหลักนิติธรรมความถูกต้องที่มันต้องมากกว่าถูกกฎระเบียบ ความถูกต้องคือใจหลักสำคัญของกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่ทำเพื่อความถูกใจฉะนั้นนายกเศรษฐาทวีสินคุณต้องตอบให้ชัดเรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอย่าลอยตัวเหนือความยุติธรรม มีเท่าไหร่กลุ่มของคปท.จะไปเท่านั้นเพราะจะไปพูดความจริงพูดความจริงแทนพี่น้องประชาชน
อืมอืม
อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าวันนี้ กรมราชทัณฑ์ก็ยังไม่ตอบนี่มันเลยมาก็70วันนะก็เท่ากับว่าเลยกำหนดข้อบังคับของการที่ออกไปรักษาตัวนอกราชทัณฑ์อยู่แล้วขยับไปให้อีกคำว่าขยับไปให้อีก สำคัญคือต้องรักษาดูแลแค่ไหนแล้วจะต้องรักษาดูแลไปจนถึงเมื่อไหร่หรือจะต้องรักษาดูแลไปจนถึงนู่นกุมภาพันธ์ปี67แล้วก็ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ได้เข้าสู่เรื่องของเรือนจำอย่างเป็นทางการเลย
อืม
เราต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะเป็น จุดเปลี่ยนของรัฐบาลของคุณเศรษฐาไหมวันนี้ไม่ใช่แค่นโยบายแจกลดแลกแจกแถมอย่างเดียวแล้วเรื่องนี้ถ้าไม่ขยับประชาชนก็รับไม่ได้ก็ทนไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ แล้วก็จะเห็นการ ขยับเขยื้อน อย่างเป็นรูปธรรมก็จากคปท.นี่แหละ
ค่ะใช่
ก็จากคปท.นี่แหละที่เขาแบบ ขันแข็งแล้วก็ให้ความสนใจกับประเด็นนี้แล้วก็มีการเคลื่อนไหวแบบเป็นรูปธรรม เพราะว่าอย่าทำเป็นเล่นไปนะคนหน้าด้านหน้าทนเนี่ยเผลอๆมันอยู่ชั้น14จนถึงวันพ้นโทษ
นี่ไงกุมภา67เนี่ย
คนธรรมดาทำไม่ได้นะต้องด้านจริงๆถึงทำได้
ค่ะ ใช่ อ่ะ เดี๋ยวรอดูนะว่าวันนี้ความเคลื่อนไหวจะเป็นยังไงถ้าออกมาขนาดนี้แล้วนายกเศรษฐายังไม่ตอบอีกเนี่ยก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> ค่ะต้องตอบเรื่องอื่นบ้างนอกจากตอบเรื่องของถุงเท้าและเนคไทแล้วนะ
นี่ฮะ